สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับจากเวทีกองทัพอากาศนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2566 นะครับถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 ช่วงเวลา 18:15 น.นะครับ มาดู 4 คู่แรกก่อนนะครับ คู่ที่ 1 ก็จะเป็นกำปั้นทองช.ห้าพยัคฆ์ วันนี้พบกับทางด้านนักชกรุ่นน้องซึ่งฟอร์มสดนะครับสองพยัคฆ์ยูฟ่าบุมเด็กเซียน พิกัดน้ำหนัก 106 ปอนด์ คู่ที่ 2 ก็จะเป็นซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนพบกับทางด้านโชคดีแม็กจันดี พิกัดน้ำหนัก 114 ปอนด์ และคู่ที่ 3 คู่รองคู่เอกของรายการช่วงนี้ก็จะเป็นผลพรัญชัยพบกับทางด้านธีรพลบำรุงศิษย์พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์และคู่เอกของรายการช่วงนี้ก็จะเป็นเพชรสมหมายส.สมหมาย วันนี้ชกกับทางด้านยอดศิลาช.ห้าพยัคฆ์นะครับต่อน้ำหนักให้ 2 ปอนด์ พิกัดน้ำหนัก 117 ต่อ 119 ปอนด์นะครับ นี่เป็นรายการมวยประจำวันนี้ต่อไปมาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นกำปั้นทองมา 106.2 ลดไป 0.2 นะครับส่วน2พยัคฆ์มา 106.8 ลดไป 0.8 ซันเดย์มา 115.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนโชคดีมา 114.4 ลดไป 0.4 ผลพรัญชัยพิกัด 119 ปอนด์มา 118.8 ขาดไป 0.2 นะครับ ส่วนทางด้านธีรพล พิกัดน้ำหนัก 119 ปอนด์ก็มา 119.2 ลดไป 0.2 นะครับ คู่เอกของรายการนะครับเพชรสมหมาย 117 ปอนด์เมื่อเช้ามา 118 ลดไปปอนด์ 1ส่วนยอดศิลานะครับ มา 120.8 นะครับลดไป 1.8 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้า แฟนคลับอย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับแอปพลิเคชัน24เป็นไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับ มีข้อมูลให้ดูนะครับราคาเรท เปิดมาก่อนวันชก2วัน3วันราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาช่วงมวยชกนะครับอยากให้แฟนคลับเข้าไปสมัคร เพื่อดูเป็นข้อมูลนะครับใช้เป็น แนวทางในการตัดสินใจหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแฟนคลับก็ไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่าย เข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครแล้วหากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลาเลยนะครับยินดีต้อนรับแนะนำทุกๆท่าน 0930050480 นะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นกำปั้นทองช่อพยัคฆ์กับ2พยัคฆ์เกรดเปิดให้ทางด้าน2พยัคฆ์นักชกรุ่นน้อง เป็นต่ออยู่ที่ 5-4 จะไหลไป 11-8 แล้วนะครับ ส่วนคู่ที่2ซันเดย์กับทางด้านโชคดีนะครับเรทเปิดให้โชคดีเป็นต่อ 19 ผลกับธีรพลนะครับผลเป็นต่ออยู่ที่ 2-1 จะไหลไป 5-2 แล้วนะครับ และเพชรสมหมายกับยอดศิลาเพชรสมหมายเป็นต่ออยู่ที่ 7-4 นะครับเพชรสมัยเป็นต่อ 7-4 นี่เป็นราคาเรทประจำวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่ที่1นั้นกำปั้นทองชอพยัคฆ์กับสองพยัคฆ์นะครับ มวยคู่นี้คล้ายๆกันนะครับฝีมือ กำปั้นทองเนี่ย ซ้ายเนียนนะครับหนักแรงเก๋าเกมแต่ตัวเล็ก ส่วนสองพยัคฆ์นี่สูงยาวฝีมือดีเช่นกันนะครับได้สูงได้ยาว เรทเปิดมาให้ทางด้านสองพยัคฆ์เป็นต่ออยู่ที่ 11-8 หน้าลงทุนรองนะครับกำปั้นทองเก๋าเกมกว่าหนักแรงไม่เป็นรอง ถึงจุดตัวเล็กแต่ว่าหน้าเสือตัวเงินของทางด้ามชอพยัคฆ์ที่นี่ก็ไม่เป็นรอง ผมมองว่ามีโอกาสที่พลิกเข้ามาเป็นต่อได้นะครับคอกตัวบางทุนเอา และมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะได้ด้วย เปิดหัวมารองนะครับรองไปที่กำปั้นทองชอห้าพยัคฆ์ครับ ส่วนคู่ที่2ซันเดย์ยูฟ่าบุมเด็กเซียนกับโชคดีแม็กจันดีนะครับซันเดย์นี่ซ้อมอยู่ที่ ขอนแก่นนะครับกับ แฝดนะครับ วันนี้นะเขาซ้อมอยู่กับคุณศึกเล็กขุนศึกน้อยนะครับฟอร์มสดไฟหลังนี่โอ้โห ต่อยกับมวยค่ายแก้วสำริดนะครับหมดยก5เป็นรองร้อยละบาท กรรมการก็ดันให้เสมอไปได้นะครับแบบน่าแพ้นะครับซันเดย์ออกลูกยอมแต่กรรมการไม่ยอมก็ไม่เสมอกันไป ส่วนโชคดีเตะขาต่อยหมัดแรงตัวเล็กซ้อมอยู่สอสมัยนะครับ ต้นนี่ โชคดีเตะขาต่อยหมัด ลุ้นน้ำน็อกได้ก่อน นะครับมีอาการมีเป๋ ราคาไหลข้องตัวบังทุนเอานะครับซันเดย์จะชนะคือพลิกท้ายๆพลิกตอนโชคดีหมดแรงต่อยไม่ล่วงไม่หล่นหมดแรงไปปลายแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่ามีโอกาสล่วงหล่นมีโอกาสเป๋เมาราคาไหลข้องตัวบังทุนเอาซันเดย์เนี่ยโหต่อยกับยอดดอยแก้วสำริดนะครับบทยก5เนี่ยเป็นรองร้อยละบาท แต่กรรมการไม่ยอมครับดันให้เสมอได้นะครับ ผมก็ยังมองยังงงกรรมการอยู่เหมือนกันครับกรรมการราชดำเนิน วันนี้เจอกับ โชคดีแม็กจันดีเตะขาต่อยหมัดแรงต้นๆลุ้นน้ำน็อกได้ วันนี้นะเข้าก่อนนะครับไม่นับไม่น็อกราคาไหลของตัวบางทุนเอานะครับ แล้วก็คู่ที่3ของรายการนะครับ ระหว่างเจ้า ผลพระรันชัยกับธีรพลหมดดับลำปางนะครับธีรพลบำรุงสิทธิ์ เจ้าธีรพลหรือเจ้าดีทีลูกวันใหม่นะครับมวยจากโคราชซ้อมกับหมดดับลำปางนะครับส่วนทางด้านผลพระรันชัยเนี่ยโอ้ไฟสุดท้ายต่อยกับทางด้านโอเล็กสอแก่นใจนะครับ เป็นต่อหลายสิบหนึ่งครับหมดยก5โอเล็กนี่ยอมแล้วนะครับ แต่ว่ากรรมการก็รวบรวมคะแนนชูมือให้ทางด้านโอเล็กสอแก่นใจชนะคะแนนผลพลันชัยไปแบบโอเล็กเนี่ย พอได้รับการชูมือยังงงครับมองหาพี่เลี้ยงมองหาเซียนมวยว่ามันใช่ผมหรือเปล่านะครับ วันนี้นะครับผล ดีกว่าครบวงจรครับเตะขาต่อยหมัดแรง หน้าเสือทีมงานพลันชัยบักโจโคราชนะครับ พร้อมทีมงานโอ้โหแข็งเป็นพิเศษ ธีรพลวันนี้สูงยาวเข่าแหลมแต่ว่าผมมองว่าผลเนี่ยหนักแรงรุ้นน้ำน็อกได้นะครับผมชอบไปที่ผลพระรันชัยครับ และคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเพชรสมหมาย ส.สมหมายกับยอดศิลา ช.ห้าพยัคฆ์ เจ้ายอดศิลาก็คือยอดนักรบพอบุญสิทธิ์นะครับนักชกจากโคราชซ้อมช.ห้าพยัคฆ์ เพชรสมหมายนี่ซ้อมหมดดับลำปังเพชรสมหมายตอมหนัก2 ปอนด์นะครับเสียเปรียบรูปร่างแต่ว่าโอ้โหฉลาดรวดเร็วหนักแรงทุกลูก เรทเปิดมาแค่ 7-4-2-1 เข้าไปเถอะครับ ผมมองว่า3ยกนี่ 4-1 5-1 น่าจะถึง ค่อยตัวบางทุนเอานะครับจะแพ้คือพลิกแพ้ท้ายๆ แพ้เขาในของยอดศิลาแต่ว่ามีโอกาสที่จะม้วนเดียวจบ ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับเพชรสมหมาย ส.สมหมายครับวันนี้ สรุปไม่รักมาชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่กำปั้นทอง ช.ห้าพยัคฆ์หน้าหลงทุนรอง คู่ที่2ชอบไปที่โชคดีแม็กจันดีลุ้นนับน็อกได้ ไม่ลวงไม่หล่นราคาไหลมีเมามีเป๋ก็ออกตัวเอานะครับ คู่ที่3ผลพรัญชัยวันนี้ดีกว่าครบวงจร ลุ้นได้ถึงนับน็อก หน้าเสือดีกว่าครับวันนี้และคู่เอกของรายการวันนี้เพชรสมัยส.สมัยต่อ2 ปอนด์แต่ว่ารวดเร็วกว่าฝีมือดีกว่าฉลาดกว่าต้นๆไปก่อนแน่นอน ราคาไหลแล้วค่อยตัวบังทุนเอานะครับท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมีย พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ